ไม่ใช่อะไรหรอก อ๋อ ถ้าเขารถมาเหยียบ เขายังไม่เสร็จหรอกเพราะมันมีปูนใช่
ถ่ายแล้วค่อยก็ถ่าย
มันมีปูนมันไม่เป็นไรไม่ต้องใส่
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เราขอบไม่รู้ว่าตรงนี้เราจะทำแปลงแปลงดอกไม้นะ แปลงดอกไม้นะเอฟซี
ไม่มัน เวลาร่มไม่แล้วแดดแรงมามันก็มีอ่าร้านก๋วยเตี๋ยวบังอยู่
มันก็จะเบาหน่อย
ทำงานเหรอ นี่เลย มันร่มแดด
มันก็เทดินให้มันหนาสัก
แก้วใครที่หนึ่ง
ขึ้นอ่ะ
แก้วแม่
พอพอพอให้รากมันลง
แต่ชาติไหนล่ะคะ
แล้วก็ไปเจอนั่น ถ้าไม่พอเดี๋ยวก็สั่ง
ชาติก่อนเราเคย
มียังคนมาไม่หมดเลย
โอเคประมาณนี้ก่อนก็ได้
ไปแค่เทดินเนาะ
ใช่ใช่เทดินเลย แล้วตรงนี้ไม่ต้องตั้งก็ได้ฝั่งนี้นะมันมีขอบ
ขอบปูนอยู่แล้ว
อ๋อ
ขอบปูนอยู่เราไปตัดตรงนี้เลย
อ๋อไม่ต้องตั้ง
ขอบเลย ประมาณนี้
ไหนไหน
อันนี้เอาออกนะ
เอาขนาดไหนโอเคเอาขนาดนั้นก่อน
เออเอออันนี้ไม่ต้องเอาก็ได้นี่อันนี้ไม่สวย
เออใช่ใช่ก็วางไว้ริมนี่แหละวางไว้
อืม
พวกนี้ตรงนี้ที่ขอบที่เราหว่านดอกไม้นะ
ไปเดี๋ยวมา
โอ้โห โอ้ยผมไม่หมด
มันมันนานแล้ว
ข้าว
มันนานแล้ว เอากองไว้ด้วยคุณไปตรงไว้
เอา คนนี้เกีย
นี่ไง
เอากองไว้ด้วย
เกีย ก็นึกว่าประชุมงานเดี๋ยวแบบ
ข้าวก็ไม่มีเนาะ
นึกว่าประชุมงานเสร็จแล้วแล้วก็ไม่มี
กองกอง
ถ้าไม่พอ
อะไรนะ
ไว้
ก็จะสั่งร้านเข้ามาอยู่
นั่น
ทำงานสิคะ
ไม่ใช่อะไร หนา
ผมลงหน้าเลย ทำนอกสถานที่ค่ะ
มิว มิวไปเอาค่าอยู่หลังห้องน้ำให้แม่เนี่ย
แต่ไปดึงนี่ที่ถุงก็ดีนะ ค่าคืออะไร
ไอ้ที่มันเป็นคือจังอัน
มีไหม สวัสดีค่ะ
อัน แบบนี้แบบนี้นะ
ช่องป้าแปดชาแนลนะคะ
ไปจะเห็นแล้วดอก
เห็นอยู่แต่เจ้าแล้วค่ะเข้ามาเลย
เออนั่นน่ะนั่นน่ะแบบนั้นละเอามาเลย
เล่นนะคะทุกคนเพราะเพราะข้าวต้นอะไรนะลืมอีกแล้วลืมชื่ออีกแล้ว
คอสมอสคอสมอส
คอสมอสลืมตลอดเลยต้นคอสมอสนะคะทุกคนตรงนี้เราจะทำแปลงเพาะไปก่อนก็จะเทดินดำไปก่อน
มะพร้าวมาจากไหน
หนึ่งชั้น
อ๋อมะพร้าวมาจากร้าน
อ่าแล้วก็
อ่าใบสีแม่แกแถมมาให้เมื่อวานมะพร้าวน้ำหอมสองลูกอ๋อ
ให้น้ำให้ชุ่มให้น้ำให้ชุ่ม เสร็จแล้วเราก็ค่อยโรยดินอีกชั้นเพราะว่าถ้าล่างเป็นลูกรังใช่ไหม
บอก จ้าแม่แกแถมมาเมื่อวานหนูลืมบอก
เราก็ใส่เรื่องก็บ้าประสาท
ดาด้าล่ะดาด้าล่ะ
เราให้รากมัน
ว่าที่เขาก็ลืมเนาะมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
มือปลูกมือปลูกมือปลูกไปไหนมือปลูก
โอ้แกมาให้กินบอกใช่
อ่ามือปลูกไม่
แปลง
หนูลืมบอก
ได้แล้วเนี่ย
ใช่กับแปลงเพาะ
มันเป็นมะพร้าวกระถินนั่นแหละเนาะ
เราไม่อยู่อย่างนี้แหละจะไปทำอะไรเลย
มะพร้าวน้ำหอมค่ะ
คงจะแบบหลายวันนั่นแหละ ป้าหวังอยู่
มะพร้าวไม่ต้องมาทำนะลูก ได้กิน
นี่ค่ะทุกคนมันก็ ร่วมด้วยช่วยกัน แปลงพวกนี้หมดเนาะถุงนึงน่าจะพออย่าเยอะไปหรือเปล่ากว้างไปไหมเราเทฝั่งนี้ให้เต็มก่อนเนาะ
เอาเยอะไปก็เอาครึ่งเดียวพอ
ครึ่งเดียวพอใช่ไหม เพราะมันก็สั่งมาแค่กิโลกว่าเองเนาะโลโลเดียวโลกว่า
อืม เอาตรงนี้เนาะเอาครึ่งหนึ่งพอเนาะเออ
ค่ะ คือหว่านให้มันเป็นก้าขึ้นน่ะ
ค่ะ
เราก็จะได้ประหยัดดินไปด้วย
แมน
อันอันงั้นขยับขยับตรงเหลี่ยมมันมาก็ได้ขยับมัน
อ๋อต้องเอาดินไปไปตรงนั้นคือ
เคลียร์เคลียร์ไป
เปิดเพลงทำไมเนี่ยให้มันแบตตะอ่อนบอก
อะไรเนาะบัดนี้
ฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
วันอะไรเนี่ย นึกจะเปิดเพลง
โอ
ฮะ
้
เปิดไลฟ์สดตอนเช้า
ดูคลิปให้บอก
ตรงกลางตรงกลางครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ใช่ใช่ดูคลิปให้
อ่าดูคลิปให้เปิดลำโพงด้วยชอบทุกช่องเลย
ยินเย็นมาดูคลิปให้ ตกใจหมด
ถ้ามันดีอย่างนี้ทุกวันก็ดีนะ โอเคทุกคนเอาเอาเอายาวขนาดไหนก็ก็ขั้นไม้เลยนะ
เอาไม้มากั้นนะ
เดี๋ยวเราค่อยเกลี่ย
ตอนนี้เนาะตอนนี้พอ
เอาเอาเอาแค่ไหนก็แค่นั้นก่อนอ่า
นี่นี่แค่นี้เอาพูดเอาเหยียบไม้ด้วย
เพราะมันเป็นเพาะเป็นแปลงกล้าเฉย
เออ
เราเกลี่ยให้มันได้รอบนึงก่อนแล้วเราค่อยรดน้ำแล้วก็ค่อย เกลี่ยให้มันเสมอกันคือเรากะว่ารากมันไม่ลงไม่ลงถึงไอ้ดินลูกรังอะนะ
แล้วไม่ต้องเสียไม่รู้หรอก
อืม
ไม่ใช่ตัวเป็นเหล็ก
เดี๋ยวเอาคาดมาเดี๋ยวคาด
คนไปเอาคาดกันยังหาบ่ทันพ่ออยู่
ป้าอยู่หลังอยู่หลังห้องน้ำมิว
เดี๋ยว หนูจะเอาคาด
เป็นเป็นเป็นเล็กแม่มิวเป็นเล็ก
น้ำไม่พอเราค่อยอีกแปลงหนึ่งอาจจะทำดอกไม้อย่างอื่นก็ได้แต่มันเอาคอสมอสก่อน เพราะมันมันทนนะคอสมอสอยู่ได้นาน มันดอกมันร่วงมันก็ขึ้นดอกใหม่อีกได้ต้นใหม่อีกมันก็เลยแบบเออเหมาะมากแล้วมันก็สวยด้วย มันดอกดาวกระจาย
สวยเลยสีเหลืองเนี่ย
อ๋อดูคลิป
เดี๋ยว
เพราะมันหลายชั้นเนาะ
ดูดูคลิปให้เมีย
ไม่มีนะ มืดจำคำพูดไว้นะเมียมาวิ่งรอบวงปูร้อยรอบอ่ะ
เดี๋ยวคลิปปังอีกแล้วพวก
อ่ะ
ย่าได้คลิปปังแล้ว
เราคลิปปังอีกแล้วพวกเรา
เอาไม่ได้ไงพระพุทธเจ้าจำไม่ได้เหรอเมื่อบอกอ่ะ
คลิปฟังมันแล้ว
ใช่จำได้อยู่
ท้าพนันกับเราว่า
เออ
ถ้าหากเมียมาจะวิ่งร้อยรอบ
อืม
เขาไม่คิดว่าเมียจะมาไง แต่ที่ไหนได้บอก
หมดยังปุ๋ย
เมียเมียมา
ปุ๋ยมือ
ไปรับลูกด้วยว่างั้นอ่ะไม่ใช่แค่เมียลูกก็มา
แล้วละเอาเคลียร์เลยย่าเอานะเคลียร์แล้วค่อยเอาคาด อันย่า เอานั่นเคลียร์ก่อน
มือเนี่ยแหละ
มือนี่แหละมือดีกว่า
มันจะได้ไม่ไม่แน่นเกิน
อ่านี่ไง
เออ
อ๋อมือเขี่ยเลย
นี่ง่ายสุดแล้ว
เคลียร์เลย
มือเราทำระดับได้
อืม
โอ้มือ
โอเคจับระดับได้
ถ้าเอาถ้าเราลงไปเหยียบมันจะแน่นเกิน
อ๋อใช่ใช่ใช่ต้องเขี่ยอย่างเงี้ยเพราะมันแปลงเล็กๆเอง
นี่คือสุดแล้วอืม
อืม
โอเคชั้นเดียวก็พอแล้วมั้งเนาะ
จ้า
ได้ครับ
เขี่ยให้มันให้มันมีดินเสมอเสมอ
ไม่ต้องกลัวนะมือ
เสียงไม่รู้คลิปใครเป็นคลิปใครเข้าในคลิปเลยเนี่ย มันเปิดลำโพงเปิด
เดี๋ยวเอฟ ซี ดูคลิปนี้ต้องงงว่าเอ๊ะเสียงมาจากไหน
เออเสียงมาจากไหน
อืม
เหมือนเราฟังเสียงซ้ำซ้อนไงไม่รู้
เปิดน้ำเลยจะบอกเธอเลยบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเอาอันนั้นสะก้อนบอก
ถ้าเราถ้าเราเปิดน้ำเลย
มันดินมันก็เปียกอยู่ได้นี่
มัน อ่ามันก็
มาเอาเอาเม็ดมาโรยเลยแล้วค่อยรด
ใส่น้ำมันจะแน่นไปไหม
เราโรยโรยก่อนเลยค่อยหว่าน
ทีเดียว เออ
เพราะตอนแรกตอนแรกตอนแรกป้ากะว่าจะใส่สองชั้นไงทีนี้ถ้าเราชั้นเดียวมันโอเคแล้วก็
เออ เพราะว่า ดินมันเปียก แล้วก็เอาเอาคาดไม่หยางเนาะ
อ่าแล้วก็หว่านเลยแล้วก็รดน้ำทีเดียว
เห็นอยู่บ่มิว สิได้เบิ่งแน่นี่ก็ได้แล้วเนี่ย
มันจะได้คาดไหมมิวอ่ะ
ได้แล้ว
บ้า
โอ้ยคาดทุกวันเหรอ
ไม่ต้องใช้คาดหรอก
โอ้
กระจกมันเล็ก
เนี่ยมือก็ได้แล้วป้า
แล้วปุ๊บมันมีอันนี้อันเดีย
เออมือก็ได้แล้ว
มือนี่แหละ
ว
คาดฟันหลอมิวเขามายกที่คาดน่ะ
มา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 เดินมา มันมีอันนี้อันเดียวย
มีฟันอยู่สองที่นะคาดน่ะ
กยกให้ป้าดูที่คาดอ่ะ
โอ้ คาดก็ฟันเหรอที่ สูตรอะไรได้ไม่ได้แล้ว
มามามาเดินมา
เอามือมือใครสม่ำเสมอก็เป็นคนโรย
ไปไปดูดิ
ประดาอยู่ไหนประดา
มือใครสม่ำเสมอ เยอะอยู่นะเห็นน้อยๆอย่างเงี้ย
ไงเป็นแหย่งสองแยงห่างกันคนละ
เยอะเยอะ
แยงอยู่นี่
วาง เออ
อยู่ไหนที่เป็นก้อนก็บีบบีบมัน
ไหนๆเอามาแล้วมาใช้ประโยชน์หน่อย
นี่นะ
คราดมีสองซี่โอ้
เห็นเห็นอย่างเงี้ยไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยนะอืม
เออ คราดฟันหลอ
ก่อนเพาะหมอเขามีวิธีอยู่ไหมน่ะไอ้เขามีวิธีอยู่นะวิธีปลูกวิธีเพาะน่ะเขามีกระดาษให้ด้วย
อ่าคืออ่าน
มามามา
อ่านก่อน
อ่า
บ๊ายบายนะ
โอ้ยคาดฟันเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิ่งกว่าสวอีกเนาะยิ่งกว่าป้าดาอีกพอดูแล้วน่ะ มันเหลยแค่ห้าซี่เอง
การเตรียมแปลงเตรียมดินเพาะ
เพราะ
เตรียมดินเพาะพรวนหน้าดินให้ร่วนซุย
นี่แหละได้แล้ว
อ่าร่วนซุยแล้ว
รถสวยแล้ว
ให้ดินสามารถระบายน้ำได้ดีจากนั้น
อ่า
เออระบายดีระบายดี
หยอดหรือหว่าน
ระบายกลัวกลัวมันจะไหลหนี
จากนั้นหยอดหรือหว่านไปเลย
เอาวานไปเลย
เอาหวาน
ครับ
อ๋อโอเค
หวานหรือหยอด
ผม รดน้ำเช้าเย็น
โอเค
อ้าววิธีหวานวิธีหวาน
น้ำเช้าเย็น
ประมาณสามวันก็จะเริ่มงอก
ยัง
อ่าสามวันเริ่มงอก
เฮ้สามวันงอกแล้ว
เออวานวานวาน
เพราะว่าแปลงมันเล็กไปไหมถุงวานแป๊บเดียวมันจะทั่วถุง
อืม
ไม่ไม่จะทั่วแล้วเนี่ยหวานไรเธอเอา
แล้วเนี่ย อย่าอย่าอย่าสูงมากมันปิวหนีหมดแล้วยาชิ
นั่งลงนั่งลงเพื่อนเพื่อนนั่งลงเดี๋ยวมันปิวเดี๋ยวมันปิว
นั่งนั่งนั่งลมยิ่งพัดๆอยู่
อ่าน
แต่ทุกคนก็เป็นการ
ก็ถ้ามันโตเท่านี้ก็แยกได้เนาะ
อ่า นั่งลงนะยาชิจะโรยสูงนะมันปิว พอเห็นแล้ว ลมพัดหนีหมด มันไม่พอเห็นไหมน่ะถ้าบอกอยู่ถุงเล็กนิดเดียวแต่ว่า
อืม
อืมอ่าถูกต้อง
นี่
เอาคนก็ชาวนาเหมือนหวานข้าว
เห็นไหม ป้าว่าอย่า
เขาบอกว่าเจ็ดวันก็เริ่มถอนไปปลูกได้แล้ว
ป้า
อ๋อ อ๋อฉะนั้นแปลงเตรียมแปลงใหญ่
พอพอแค่นี้แหละเนาะมันระเบียน้อยโพดเนาะ
เดี๋ยว ถ้ามันไม่ขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้า
อะไรยังไม่ได้โรยเลย ยังไม่ได้โรย
ยาที่มันออกนอกกรอบแล้วเนี่ย
ตอนปลูกตอนปลูก
ยาตรงนี้ตรงนี้
ฟังเด้อจำเด้อเนี่ย
ตรงนี้มาตรงนี้
อ่า
สิบสี่วันถึงจะเริ่มใส่ปุ๋ย
เอาวันนี้วันที่เท่าไหร่
อ่าสี่วันใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเจ็ดวันย้ายต้นได้
วันนี้
ใช่
นี่ตรงนี้ย่านี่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 
สี่วันเริ่มใส่ปุ๋ย
เพราะว่ามันต้นมันยังอ่อนเขายังไม่
วันนี้อะไร
โอเค
ต้องการปุ๋ยไง
แต่ดูแล้วเนี่ยมันต้องทำแปลงเพิ่มดูจากปริมาณในถุงแล้ว
วันนี้ยี่สิบสอง
สอง
วันสอง
อีกสองเท่าป้าดูถุงมาเยอะ
สิ้น
อ่า
คาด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 
เดือนน่ะ ง่ายๆ สิ้นเดือนน่ะ
คาดปุ๊
สิ้นเดือนเตรียมปลูกเลย
เริ่มเริ่มปลูกได้ใช่ครับ
พอแล้วพอแล้วมันจะทีเกิน
แล้วก็ เราอาจจะได้ปลูกให้เสร็จก่อนที่จะไป
ป้าทำอะไร
พอแล้วคาดคาดครบแล้วก็
กฐิน
นี่ยายาที่ฝั่งนี้ยังไม่มี
คาดคาด เออตามฝั่ง
เออที่แถวนี้ง่ายง่าย
ไอ้ก็ทีก็ทีอ่าคาดไป
เยอะอะไรมันละ มันละเบ้รีบมานะ
เออให้ดินมันกบหน่อยๆ โอเคให้ดินมันกบหน่อยๆ ตรงนี้ มันก็คงจะไหลมาเองแหละ
เราว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊รู้แล้วเอาเอาดินอีกถุงหนึ่งมาโรยทับดีกว่าง่ายกว่า
ไหนเรามันหมดแล้ว
อ่า
ไม่มีมีตรงนู้น
มันอยู่โน่นเหรอ
อืมเพราะถ้าใส่อย่างนี้เดี๋ยวมันจะแบบบางจุดแน่นบาง
มันจะไปกอง
แต่ว่า
จุดหนา
กันนู่น
เราเราโรยแล้วเรามีฝักบัวข้างหน้าสายยางไหม
นะ อืมใช่ใช่
มีไหมมันต้องมันต้องอย่างนั้นนะ
มันมีหัว
ถ้าเขี่ยอย่างนี้มันไม่กองกันอยู่แล้วน่ะ
เออใช่เดี๋ยวมันจะกองกัน stop ก่อน stop ก่อน
โอเคเดี๋ยวว่ามันไม่ยากหรอกต้นอันนี้มันกองแล้วก็ดึงออกได้อยู่
เอาเอาเอา
มันเขี่ยก็ดึงได้
เอาปุ๋ยเอาดินอีกถุงหนึ่งมาโรยทับ
เร็วมากเลยนะโครงการ เอาดินแต่ว่า เรารดน้ำไปเราต้องใส่ฝักบัวให้มันเป็นละอองไม่งั้นมันจะกระจุก
ใช่ ห้ามใช้สายยางเขาบอกแล้วห้ามใช้สายยาง
ส่วนข้างหลังนี่
ไม่ต้องบีบขึ้นอย่างนี้ไหมเนี่ยบีบ
ส่วนข้างหลังก็ต้อง
เราจะไปเอาที่ไหนจ้ะ
ต้องมีฝักบัว
ถ้าดินมันเหลืออีกแล้วก็เอาดินมาอีกนะ
พักบัวห้าเปล่าทุกที
มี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 ดินอยู่ตรงนู้นอีก
มีเยอะพอไหม
เอามาใส่ตรงนี้
ถ้ามีดินเอาอีกแปลงหนึ่ง
ใช่เหลือดินอีกประมาณเท่านี้แหละจำนวนประมาณยี่สิบถุงอยู่
อีกแปลงนึง โอเคขนมาใส่ตรงนี้เลยแล้วก็เพาะเลยเจ็ดวันด้วยจะได้ดึงปลูกพร้อมกันเลย
นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเอาดินมาเพาะเพิ่มเลยเลยเนาะ
ทยอยทยอยเพาะ
อ่า
สำหรับคลิปนี้ก็
ดีกว่าไหม
เพาะเพิ่มได้เลย
ประมาณนี้
เดี๋ยวมันทีเดียว
ทีนี้ก็
เขาบอกว่าทยอยเพาะดีไหมเขาว่า
ฮะ
อันนี้สักสองวันอีกแค่สองวันอะไรเงี้ย
ป้าไทยบ้านบอกว่าทยอยเพาะดี
ไม่ใช่
อ๋อ
ไหม
เพาะไปด้วยกัน
กลัวเราจะปลูกไม่ทันเหรอ
เออ
ไม่ยากมันเป็นต้นมาปลูกไทยอยู่แล้ว
นี่นะคะก็โครงการใหม่ของป้านะคะเรา
เออตอนที่เรา ตอนที่เราซื้อมาปลูกมันก็สูงตั้งเกือบฟุตเลย
ก็ดู
ป้า
เออ
ผลนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ป้าเดี๋ยวเราไปลง เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลงคลิปนี้เราไปขนดินกัน
ก็โอเคนะคะสำหรับ
โอเคโอเคลง
เออลง
คลิปนี้
คลิปก่อน
คลิปเถอะ
ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ
แล้วไปไปขนดินอีกแปลงหนึ่ง
โบลงให้หน่อย
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็
กดเลย กดเลย